ใครที่เป็นแฟนบอลเลสเตอร์น่าจะมีความสุขอย่างมากนะครับเลสเตอร์ชนะเวสต์แฮมไป สามหนึ่ง นะครับ เรียกได้ว่าหลังจากที่แบบฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับ ยกระดับฟอร์มขึ้นมาได้มากขึ้นเลยนะครับ ในมุมมองผมเนี่ยเลสเตอร์เนี่ยเป็นทีมที่มีคุณภาพและทีมที่เก่งนะครับ แต่ว่าต้องการแผนและก็รูปแบบชัดเจนมีความกล้าเล่นอะไรมากขึ้นนะครับ ก็ดีใจด้วยนะครับสำหรับแฟนบอลเลสเตอร์นะครับ แล้วก็การที่รุดฟานนิสเตลรอยนะครับได้มาคุมทีมนะครับ น่าจะยกระดับเกมเลสเตอร์ไปได้หลาย ๆ อย่าง แต่มีสิ่งที่น่าสนใจนะก็คือสิ่งที่ผมบอกทุกคนนะครับว่ามันจะได้อะไรบ้างจากการที่เราอะเรียนรู้จากเกมนี้ แม้ว่าจะเป็นเกมที่หลายคนจะไม่ไม่ค่อยสนใจใช่ไหมครับว่าแบบมันไม่ใช่แมนยูลิเวอร์พูลมันไม่ใช่ทีมดัง ๆ อะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นทีมเลสเตอร์ แต่ผมอยากให้ทุกคนเห็นนะว่า แม้ว่าทีมเลสเตอร์ จะแบบเป็นทีมที่แบบเราอาจจะไม่ค่อยนิยมไม่ค่อยดูเท่าไหร่ แต่เขาก็มีรูปแบบการเล่นบางอย่างนะครับที่ทำให้เอาชนะคู่ต่อสู้ที่เป็นเวสต์แฮมได้ อย่างจังหวะนี้นะครับที่เลสเตอร์ขึ้นนำเนี่ยก่อนที่วาร์ดี้จะหลุดไปยิงนะครับเขาก็ได้ทำการเล่นรูปแบบอะไรทะแยงหนึ่งสองเห็นไหม ที่แยงหนึ่งสองแล้วก็จ่ายทะลุช่องแผงเกมรับคู่ต่อสู้ก็คือเลียดเส้นไปนะครับ ให้อ่าอืมเจมี่วาร์ดี้นะครับ จากนั้นก็หลุดไปยิงประตูนะครับ แล้วเห็นไหมว่าแบบเนี่ยนี่คือวิธีเอาชนะแผงเกมรับแบบง่ายๆ แล้วแล้วเราสามารถเอาไปใช้ในเกมจริงได้ ไม่ว่าจะเป็นเกมแถวบ้านหรือว่าแบบเกมการแข่งขันระดับไหนในไทยลีกหรืออะไรก็ตามที่เราอยู่สโมสรอะคาเดมี่หรือทีมไหนนะครับ เราเห็นไหมทะแยงครั้งแรกเป็นไงครับ เอาชนะแผงเกมรับนี้ทะแยงครั้งที่สองเอาชนะแผงเกมรับนี้ ทีเนี้ยยังก็เหลือแผงเกมรับอยู่จะเอาชนะได้ไงดีล่ะจ่ายทะลุช่องเลียเส้นไป เอาชนะแผงเกมรับได้หมดเลยเห็นไหม พอชนะแผงเกมรับได้หมดแล้วเป็นไงครับ บาร์ดี้กระโดดเดี่ยวแล้วก็ไปยิงประตู สังเกตไหมว่าแบบส่งไม่กี่ครั้งอ่ะมันก็ชนะแล้วมันก็มันก็แบบเอาตัวรอดแล้ว หลายคนบอกว่าก็ใช่ไงพี่ก็เขาเป็นแบบเขาเล่นเร็วส่งบอลแม่นยำบอลพรีเมียร์ลีกมันไม่เกี่ยวนะครับมันเกี่ยวกับว่าเราอ่ะได้ฝึกมาถึงระดับนี้ไหมทุกอย่างมันดูง่ายหมดนะครับ ถ้าเราเข้าใจรูปแบบนี้และอะไรครับ มีการฝึกให้คล่องให้ชำนาญว่าอ๋อทีมระดับพรีเมียร์ลีกเขาก็เล่นอย่างนี้นะอ๋อเขาเจออย่างนี้ไปเป็นแผนเอาชนะแผนคู่ต่อสู้ได้แบบนี้นะ ดังนั้นเราต้องลองแล้วก็จดจำวิธีนี้นะครับ แต่ที่สำคัญคือเราอย่ายึดติดวิธีการเหล่านี้นะครับ เราต้องต่อยอดด้วย แล้วง่ายๆ คือแบบถ้าไม่ใช่วิธีที่ผมทำให้ทุกคนดูไม่สิ ไม่ถ้าไม่ใช่วิธีที่แบบเลสเตอร์ทำให้ทุกคนดูอะ เราจะทำยังไง ให้แบบบาร์ดี้ได้บิงประตู <laughs> นอกไหมอันนี้คือสิ่งที่เราต้องคิดต่อนะครับ จังหวะต่อมานะครับก็เป็นจังหวะที่ผู้เล่นเลสเตอร์เห็นไหมเจอแผนเกมรับคู่ต่อสู้เขาทำยังไง เลี้ยงเลี้ยงไปแล้วเป็นไง ออกข้างเลียเส้น เป็นไงครับ เอาชนะแผนเกมรับคู่ต่อสู้แล้วเป็นไง เห็นไหม ก็สร้างสรรค์โอกาสในการเล่นเกมรุกอะไรได้มากมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็มีวิธีการที่หลากหลาย แล้วมันก็เป็นตามภาพที่ผมทำให้ทุกคนดูบ่อยๆเห็นไหม ออกข้างเลียเส้นทุกคนน่าจะยินถูกปะ เห็นไหมครับ มันเอาชนะได้ ก็เขาพิสูจน์ให้ดูแล้วอะเพียงแต่ อ่าทีมต่างๆจะเอามาใช้เมื่อไหร่เขาจะเอาใช้เมื่อไหร่เขาจะบอกเราเมื่อไหร่ซึ่งผมคิดว่าเขาไม่ได้บอกเราตรงๆหรอกครับเราต้องสังเกตแต่ผมอ่ะเอาสิ่งที่แบบมันเกิดขึ้นมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าเนี่ยมันเกิดขึ้นบ่อยๆทุกคนสังเกตเดี๋ยวผมพูดเรื่องเดิมๆอ่ะ วิธีการเดิมๆโอเคละเกมจริงมันมีแบบความหลากหลายอะไรสักอย่างแต่นอกไหมเราจะเห็นความรูปแบบเดิมๆไปสักอย่างที่เราเห็นนะว่า เวลาที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้เอาชนะแผนการรับคู่ต่อสู้ มันวิธีการรูปแบบยังไงบ้าง แล้วก็จังหวะสุดท้ายนะครับที่จังหวะที่แบบผู้เล่นเลสเตอร์นะครับโดนบีบนะครับโดนผู้เล่นเวสต์แฮมบีบนะครับแล้วก็แก้มานี้ผู้เล่นเลสเตอร์คนนี้ก็เป็นไงครับเปิดบอลมาเห็นไหม เปิดบอลมาแล้วเป็นไงครับ อันนี้สำคัญนะที่ผมบอกว่าแล้วแล้วก็หลายคนสงสัยว่าแบบ จับบอลแล้วเอาชนะคู่ต่อสู้ได้เลยเป็นยังไง มันก็คือแบบนี้แหละครับ เห็นไหม เนี่ยจังหวะเนี่ยที่ผู้เล่นเลสเตอร์จับบอลเป็นไงเขาไม่ได้จับบอลแล้วบอลอยู่นิ่งๆเขาจับบอลเป็นไงครับหลบคู่ต่อสู้เป็นไงบอลย้ายมาที่อีกฝั่งหนึ่งของร่างกายเขาพร้อมเป็นไงครับพร้อมเล่นต่อพร้อมส่งบอลไปด้านหน้าเห็นไหม ไม่ได้จับบอลแล้วเออทำไงดีนะไม่เขาจับบอลปุ๊บเป็นไงบอลไปด้านหน้า จังหวะที่สองเป็นไงครับจังหวะที่สองนี่ก็อันนี้อันนี้สุดยอดมากเลยนะครับนี่คือความเป็นผู้เล่นระดับเหนือชั้นที่แบบทุกคนสังเกตได้ง่ายแล้วก็ถ้าทุกคนอยากเป็นก็ทำได้ง่ายเลย เห็นไหมผู้เล่นเลสเตอร์เปิดบอลมาแล้วเป็นไงครับ ผู้เล่นเลสเตอร์ที่อยู่ในแดนหน้าเป็นไงเขาวิ่งตัดหน้าหรือรับบอลจับบอลแล้วอะไรครับ แตะหาพื้นที่ว่างจับบอลแล้วเอาชนะคู่ต่อสู้จับบอลแล้วที่ทิศทางตรงและทะแยงไปด้านหน้าที่ผมบอกไงว่าผู้เล่นที่เหนือชั้นนะจะชอบเล่นอย่างนี้นะครับแล้วถ้าเกิดแบบยังไม่เหนือชั้นแต่เล่นแบบเนี้ยเราก็จะกลายเป็นผู้เล่นที่เหนือชั้นทันทีนะเห็นไหมแต่หลุดยาวๆไปเลยแล้วก็สร้างสรรค์โอกาสในการยิงประตูแล้วก็ได้ประตูด้วยใครที่เป็นแฟนบอลเลสเตอร์น่าจะเห็นเกมนี้นะครับ เนี่ยมันต้องแบบนี้แล้วสังเกตไหมนักบอลไทยอ่ะ นักบอลไทยไม่ค่อยมีอย่างนี้ถูกไหมครับแบบจับบอลแล้วชนะแบบเนี้ยอย่าบอลแล้วแตะยาวๆจับบอลแล้วแตะเลี้ยงหลบ ยาวๆแล้วเอาชนะแผงและคู่ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยมีถูกไหมครับ นี่แหละคือสิ่งที่เราอ่ะจะต้องพัฒนารวมถึงทุกคนด้วยนะครับไม่ว่าตำแหน่งไหนอ่ะฝึกไว้นะครับมันเป็นส่วนสำคัญอย่างมาก ที่ผมบอกว่าสิ่งที่สุดยอดกว่าการอ่า เลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ใช้ท่าหลอกอะไรอย่างเงี้ยมันคือการจับบอลแรกแล้วเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ทันทีเห็นไหมเนี่ยไม่ต้องแตะหลอกไม่ต้องยอกอะไรแตะบอลปุ๊บเอาชนะได้เลย โอเคไหมครับ เห็นไหมดังนั้นนะ ทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะว่า พอเจอคู่ต่อสู้เป็นแผงๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะเอาชนะยังไงได้บ้าง มันมีตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับแล้วที่เหลือเนี่ยทุกคนต้องไปคิดต่อยอดว่าจะทำยังไงได้บ้าง ผมได้ทำคลิปแนวนี้บ่อยๆนะเพราะว่าจะได้ให้ทุกคนน่ะ ได้รู้จักการคิดนะครับการคิดจินตนาการการคิดวิธีการที่หลากหลายความคิดสร้างสรรค์ในการเล่นฟุตบอลนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เราเรียนรู้มาจากโค้ชคนนั้นคนนี้ทีมนั้นทีมนี้ไม่ดีนะครับเพียงแต่ต้องต่อยอดเพราะถ้าเราโดนจับทางได้หรือไปไม่เป็นอย่างเงี้ย เราก็ทำไงให้ทาย เราก็จะถามโค้ชก็จะถามเพื่อนว่าแบบทำยังไงดีนอกไหม เราไม่สามารถคิดเองทำเองได้เพราะเราไม่ได้ถูกฝึกสร้างระบบการคิดเองทำเองไง พอเราคิดเองทำเองอยากคิดเองทำเองเราก็โดนด่าเนาะแบบเอ้ยทำอะไรไม่เล่นเป็นทีมเหรอทำไมไม่เล่นอย่างนี้ทำไมไม่คืนบอลมาให้เพื่อนทำไมไม่อย่างนี้ นอกไหม ถ้าใครรู้สึกชื่นชอบนะครับ บอกผมมาเลยนะว่าชอบมากแค่ไหนนะและชอบตรงไหนนะครับ ทุกคนจะได้เล่นบอลอย่างมีความสุขและใช้ความสามารถอย่างเต็มที่นะครับ